อ้าวผมพิษณุนะครับ วันนี้มาตามผลงานที่เขากระจะ
เขากระแจะ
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 เขาชมปรง
เขาชมปงนะตรงนี้เรียกเขาชมปงเนาะ
ครับ
อ่า จังหวัดจันทบุรี
ครับ
ครับ ก็มาตามดูผลงานที่ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งมาประมาณหนึ่งครบหนึ่งปี
หนึ่งปีแล้วครับ
เราเคยมาทำคลิปตั้งแต่ต้นเล็กๆ
ครับ
ตอนนี้
มีความแตกต่างกว่าที่อื่นคือมีหิน
<laughs>
ไม่น่า
เรียกทุเรียนสวนหินเนาะ
ไม่น่าปลูกได้ท่าน
อืม
ก็ลองดูที่มันแข็งกระด้างอย่างนี้อยู่มันอยู่ที่น้ำและการดูแลเนาะ
ครับ
แล้วก็ใช้ตัวนี้มาตลอดตอนนั้นก็มีปัญหานะครับ
เมืองไทยนั้นมีของดี ข้าวปลาที่มีเลี้ยงชีวีกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา
ตอนนี้ที่นี่ลมแรงมากเลยอ่ะวันนี้ลมแรง
ลมแรงแรง
ค่ะลมแรง
มากมันจะบูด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 
เอาใบมันไม่เสียเลยครับ
อืม
ก็มีหลุดบ้างครับ
มีหลุดบ้างธรรมดาเนาะ
ธรรมดา ลม
แล้วช่วงฝนตกมีเพี้ยมีอะไรรบกวนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
ครับ
อ๋อได้ผสมยาพวกเพี้ยไฟอะไรบ้างหรือไง
ก็มีบ้างครับตอนมันรัดอ่อน
อ๋อตอนที่มันแทงใบอ่อนมาเราต้องป้องกันไว้เนาะ
ครับ ตอนที่มันแทงใบอ่อน
ค่ะ
กลัวพวกเพี้ยพวกแมลง
ครับ
เพิ่มป้องกันไว้นั่นเอง
ครับ
และพ่นเดี่ยวบ้าง
คนเดียวบ้างครับ ตอนใบแก่ๆก็ไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง
มันกินไม่ได้แล้วไอ้พวกเพี้ยไฟเนาะช่วงนั้น
ครับ ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเป็นของผลงานของที่เราก็ต้องติดตามมาดูตรงนี้ตรงนี้ที่แปลงนี้มีกี่ต้นเนี่ย
ประมาณสามร้อยแปดสิบต้นครับ
กี่ปีฮะ
สองปีสามเดือนครับ
โอ้ว่าปีหน้าก็จะได้ลูกมั้งแล้วทีนี้
<laughs> จะได้ป่ะ
เอาไหมน่ะถ้าถ้ามีก็เอาไหมน่ะ
<laughs>
ฮะ
จะเอาได้เปล่า
ก็ต้องลองดูต้นมันก่อนครับ
อ่ะแล้วแล้วปุ๋ยทางดินเนี่ยใช้ใช้ปุ๋ยอะไรปุ๋ยทางดินเป็นพวกปุ๋ย
ปุ๋ยอินทรีย์เคมีครับ
อ๋อยี่ห้ออะไรก็ได้
ครับ
ครับใช้ประมาณสักต้นอ่ะต้นขนาดนี้สูงประมาณสี่เมตรสี่เมตรแล้วสองปีกว่าสี่เมตรนะเนี่ย
ก็ สี่เมตรครับ
สี่เมตรครับ
ครับ
สองปีกว่าสองปีสองสองปีกับสี่เดือน
สองปีสามเดือนครับ
สามเดือนสี่เมตรเขาปลูกกันยังไม่ได้ขนาดนี้เลยท่าน
ทุเรียน ทุเรียนส่วนใหญ่เขาปลูกกันเจ็ดแปดปียังไม่ได้กินเลย แล้วนี่ปลูกจะจะเอาลูกเลยเหรอเนี่ยฮะปีหน้าจะเอาลูกเหรอ
ก็ ก็ดูแต่ต้นมันครับ ว่ามัน
อ๋อ
ใบสมบูรณ์
น่าจะได้ไหม
แต่แต่ถ้าเส้นรอบวงเกินหกสิบอะไรเงี้ยก็สามารถเอาลูกไว้ได้ละ
ครับ
ไม่มีรากเน่าโคนเน่าไม่มีอะไรเลยมีมีมีบ้าง
ไม่มีครับมันมีหน่อยๆมันพอนั่นมันก็แห้งครับพ่นยาไปอะไรไปก็แห้ง
แห้ง
แนะนำปีหน้าถึงปีหน้าเลยเอา
อืม
เอาลูกไว้กี่ลูกประมาณยี่สิบลูก
<laughs> ต้องต้องดูก่อนครับ
อืม การ
หัวต้นหัวต้นก็จะได้
การตัด การตัดแต่งกิ่งนี่พี่เข้าใจเลยเนาะ
ครับ
เราก็เลือกกิ่งไว้นับกิ่งไว้ ว่าจะเอากี่กิ่ง
อืม
นับไหมนับไหม
ตอนนี้ยังไม่นับครับมันต้นยังเล็กอยู่ครับ
ปล่อยปล่อย ปล่อยก่อน
ครับ
เอาเอากิ่งที่เอ่อไม่ไม่ทำงานออกก่อนใช่ไหม
ครับ
อย่างนี้เขาแต่งแล้วเนี่ยท่านแต่ง
เออ
แต่งไปแล้วครับแต่งเมื่อเดือนตุลา
แต่งแต่ง
เออ
เพื่อเว้นระยะไว้แล้วได้ดีแล้ว
ครับ
เออ
นะครับ เนี่ย อันนี้
นะ
พร้อมพร้อมนะครับ
พื้นพื้นที่สิบเจ็ดไร่นี้สามารถสร้างความมั่นคงได้แน่นอนใช่ไหมมองเห็นเห็นแววแล้วเนาะ
ครับ
ปลูกอะไรก็ลำบากแล้วเนี่ยผมดูแล้วปลูกทุเรียนได้เอา
เออ
<laughs>
ธรรมดาธรรมดาเอ่อธรรมดาค่าเฉลี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ทีนี้มี อาร์ ดี สองห้าหนึ่งมาเนี่ย
<laughs>
พอใช้แล้วเห็นอะไรบ้างอ่ะ
ก็
เป็นไงเป็นไง
พืชเจริญเติบโตดีครับ
อ๋อ
ลดโรคแมลงอีกต่างหากนะ
ครับลดโรคแมลงอีกครับ
แล้วเปลืองไหมเปลืองไหมใช้เปลืองไหมเนี่ย
อ๋อ
มันก็ไม่เปลืองครับมันใช้น้อย
อืม
สองร้อยลิตรก็ใส่ประมาณห้าสิบซีซีสองสองฝา
อืม ไม่ ไม่
ครับ
เอออ๋อ
เปลืองงบประมาณ
สองสองสองฝาขวด
พอดี อ๋อ อ๋อฝากฝากเขาฝากเขา
เอ่อ
เนี่ยเอาจอบมาขุดนี่ดังเป้งเป้งเลยเนี่ย
ฉีด
ครับแข็ง
ดิน
ดังปึ๊กเลย
ฮะ ดังเป้งเลยก็เด้งเลยเนี่ย
ครับ
พื้นที่นี้เป็นเหมือนดินลูกรังด้วยแล้วก็มีหิน
หินไง
ก้อนใหญ่ด้วย
ครับ
ดูนะ
ซึ่งโครงสร้างดินนี่แข็งมาก แล้วก็
แต่ลด
ไม่ค่อยหน้าดินไม่ค่อยมี ถือว่าเป็นดินที่ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์
ลดน้ำไป
แต่ยังสามารถ
นะ
ปลูกทุเรียนได้
แล้วดีด้วย
เนื่องจากมีตัวนี้มากระตุ้นใช่ไหมครับ
อาดีครับ
อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนี้นะ
ครับ
พ่นทุกอาทิตย์
เออ
พ่นทุกเจ็ดวันครับ
ทุกเจ็ดวันเจ็ดวันหนึ่งครั้งพ่นลงดินแล้วก็ใต้ตรงพุ่ม
ครับ พ่นต้นพ่น
พ่น
ต้นพ่นใบครับ
ใบด้วย อ้าว
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าก่อนก่อนที่จะใช้ตัวนี้สิ
โอ้ อ่า เมื่อก่อนนี้
ว่า ทุเรียน อัตราการเจริญเติบโตความสม่ำเสมอเป็นยังไงบ้าง
ปีแรกมันก็ไม่ค่อยโตครับ
ตายตายเยอะไหม
มันก็มีสักประมาณ สิบต้นได้ครับ
อืม
ตายสิบต้น
ไม่ค่อยโต
ครับ
สามร้อยกว่าต้นแล้วเนาะ
ทำ
เบา
ทำมากี่ปีก่อนที่จะมาเจอ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเนี่ย
ทำมาหนึ่งปีครับ แล้วก็มาเจออาดีเมื่อปีที่แล้วนี่
แล้วก็ อ๋อถือว่าโชคดีเลยเนาะ
ครับ
มาทันเวลาเลยนะ
ครบหนึ่ง ครบหนึ่งปีพอดีที่กันนี่ใช้
แต่ก่อนเจอนี่ไม่ค่อยโตใบ
ใบ แต่ก่อนเจอใบเหลืองครับตอนนั้น
ใบเหลือง จำได้ละ
ค่ะ
ที่บอกว่าใบเหลืองเป็น
ที่มาครั้ง
ใบเหลือง
ใบใบเหลืองใบร่วง
ผ้าผ้าพระเลยนะ
ครับ
เออไม่โตเลย หลังจากใช้มานี่ก็โตวันโตคืน
ครับระยะหนึ่งปีที่ใช้มานี่ก็โตขึ้นเยอะครับ
อืม
ใช้อดีมาหนึ่งปีละ
ต้นสะอาดใบเป็นเงาเลยเนาะ
ครับ
ดู
เดี๋ยวจะพาอาจารย์ไปดูต้นที่ว่า
อืม
นอนนะ
ตายมันจะตายใบเหลืองจะร่วงหมดแล้วแต่
อืม
อ่ะ
อืม
ผสมอดีลงไปราดโคนอ่ะ
อ๋อ
ฟื้น
เหรอ
อ๋อฟื้นได้
โอ้เดินกันเหนื่อยด็อกเตอร์หอบ
อ๋อ เออ
มันอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงบ้าน
เดิน เดินขึ้นภูเขา
อยู่ใกล้ๆบ้าน
ทั้งหมดมีกี่ต้นครับเนี่ย
เท่าไหร่อ่ะสามร้อยแปดสิบ
สาม
สามร้อยแปดสิบ
ประมาณสามร้อยแปดสิบต้น
สามร้อยแปดสิบ
ครับ
เออถ้าถ้าทุเรียนออก มาเยอะๆนี่
ทั้งหมด
ต้นละหมื่นสามร้อยหมื่นเนาะ
ฮะ
<laughs>
ดีใจไหมได้สามร้อยหมื่น
ถ้าได้ก็ดีครับ <laughs>
โอ้นะ
แต่ปีแรกมันก็ยังยังคงไม่เท่าไรหรอกเนาะแต่ก็แต่ปีที่สองเราก็เรา
ครับ
ครับ
สมมติว่าเรา ปีแรกเราก็ไว้ลูกบ้างให้เขาฝึก
อืม
การการ
มัน มันต้องต้นโตไปห้า
การลูก
อืม
ปีหกปีนู่น
ถ้าห้าปีขึ้นไปก็ รับเงินล้านแล้ว
เมื่อก่อนพื้นที่แถวนี้ทำอะไรครับ
ราคาแบบนี้
ปลูกยางครับ
ก่อน
ยาง
เมื่อก่อนนี่ปลูกยาง
ปลูกยางพาราแล้วเป็นไงบ้างครับเอ่อ
ครับ
ยาง
ผลตอบแทนเป็นไงบ้างครับ
อืม ยางไม่ราคาไม่
ตอน ราคามันดีมันก็พออยู่ได้ครับ
อืม ครับ หลังจากนั้นราคาไม่ดี
ราคาไม่ดีก็เลยโค่น
โค่นเลย
<laughs>
<laughs> โคตรเลย
โค่นโค่น
โค่น
เออ
แล้วเป้าหมายจะไปปลูกอะไรอะตอนแรกอะ
อ๋อตอนแรกผมก็คิดว่าจะปลูกยางต่อถ้าหาน้ำไม่เจอ
อืม
อ๋อเราหาแหล่งน้ำก่อน
เปิด ครับ
อ๋อ แล้วเจอไหมน้ำอะ
ก็พอใช้ได้ครับ
อืม พอขุดลึกลงไปประมาณสักสิบเมตรเจอเลย
เจอ
ครับ
น้ำไหลมาตลอดทั้งปีเลย
ครับ
พอไหม
เราก็มาดูด
มันมีบ่อบาดาลช่วยด้วยครับ
เลี้ยง ครับ
อ๋อมันต้องใช้บ่อบาดาลด้วย
ธรรมดาเจาะดันนู่น
เพราะทุเรียนต้นหนึ่งมันใช้น้ำอย่างอย่างเราที่สูงๆอย่างเงี้ย สองร้อยลิตรต่อหนึ่งต้นนะนะ
ครับ
ถ้าก็
ปีแรกเลยเนี่ยสิบสิบเจ็ดไร่นี่ลงทุนไปเท่าไหร่
ประมาณน่ะ
มันลงเรื่อยๆก็จำไม่ได้ครับ <laughs> ว่ามันเท่าไหร่
เป็นล้านเลยไหมเป็นล้านไหม
มันลง น่าน่าจะถึงแล้วครับ
เป็นล้านเนาะ
ครับ
นั่นกว่า
ล้านกว่าเนาะ
ขุด
ล้านห้าได้ไหม
ขุด
หลักล้าน
ไม่ถึง
ขุด
ไม่ถึงล้านห้านะ
ขุดสระด้วย
ล้าน
แล้วก็
ล้านนิดนิดบวกลบล้าน
เยอะค่ะ
แล้วแล้วเอาเงินมาจากไหนอะ จาก
ก็
ยางพาราหรือว่ากู้ธกส
ก็กู้มั่งแล้วก็เงินที่เก็บไว้บ้างครับ
อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวพรุ่งปีหน้าได้แล้วเนาะ เอาไว้ต้นละยี่สิบลูกต้นใหญ่ๆ แล้วก็ต้นเล็กๆก็ เอาไว้ปีถัดไป
อืม
นะ เดี๋ยวก็สร้างความมั่นคงให้แล้วมีลูกไหมเนี่ย
อะไร
มีลูกกี่คน
อ๋อสองสองคนครับ
ลูก สองคนค่ะ
อ๋อลูกสองคน
มิ้น
ลูกลูกชายลูกสาวสองคน
ครับ
ชายลูกสาว
ลูกสาวกำลังเรียนอยู่
เออ
อ๋อโรงเรียน
เดี๋ยวความมั่นคงก็ไปถึงลูกแล้วนะ เพราะว่าใช้อาดีนี่
ลูกแล้ว
อายุเขาจะยืนใช่ไหม
ครับ
ทุเรียนอายุจะยืน
ผมว่ามันจะช่วยไอ้ใบมันพลิกพลิกก็ช่วยได้
สองร้อยปีถึงไหม ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
อยู่ที่การดูแล
อ่า
บางคนที่ที่ของกูคนโอบอย่างนี้เลยครับ
อ่า
ต้นหนึ่งเขาตัดหนึ่งประมาณเฉลี่ยเป็นเป็นเงินน่ะสองแสนนะ
อืม
อืมเพราะว่า ของดั้งเดิมเขาไงมรดกตกทอดไง ครับถ้าราคาขนาดนี้ร้อยกว่า
ร้อยปี สองร้อยปีได้
ได้
ทุเรียนนี้นะ
ได้
ทุ
ความสามารถเขานะ
ทุเรียน
แต่ความสามารถเราถึงเปล่า
ทุเรียนได้แต่คนอยู่ไม่ถึง <laughs>
เออไม่เป็นไร
นะ
อยู่อยู่เราเราขอให้มีความสุขนะแล้วก็ลูกเราก็มั่นคงเนาะ
เออ ก็ตกถึงลูกถึงหลานนะครับ
ดีดีละดีละ
เนาะ อืมเราอยู่ที่การดูแลว่าเราจะให้พืชอายุยืน
อ่า เออ
ไปนานสักเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยครับอยู่ที่การดูแลเรา
เออ ลักษณะ ในการใช้ อาร์ ดี นี่ฉีดยังไงเนี่ย อธิบายฉีดนิดนึง
ก็ฉีดต้นฉีดใบฉีดลงดินด้วยครับ
เออ ครับ อืม
ฉีดฉีดทั่ว
แล้ว
ฉีดทั่วเลย
ครับ
ต้นเขาสะอาดี่เนาะ
น นี่ด้วยไหมเนี่ยตรงนี้ด้วยไหม
ประมาณนี้ป่ะฮะประมาณนี้ป่ะ
ครับ
อืม
ครับครับฉีดรอบคนทรง
ประมาณ
เออ
พุ่ม
ประมาณนี้
ฉีดเยอะไหมเปียกชุ่ม
ปุ่มเลยค่ะ
หนึ่งรอบหรือสองรอบ
ฉีดฉีดให้ทั่วๆเลย
รอบเดียวก็พอแล้ว
รอบรอบเดียวครับ
ภายภายใน
เออ
ภายภายนอก
ภายในภายนอก
เออ
ใช้เครื่องอะไรครับ
เอ่อเครื่องปั๊มพ่นยาครับ
อืมปั๊มพรมยาง
สองร้อยลิตรเนอะฮะ
สองร้อยลิตรครับ
เมื่อก่อนที่ใส่ถังสะพาย
ใช่ใช่ปี
นี่เอาไม่ไหวแล้วถังสะพายไม่ไหวแล้ว
ปีปีที่แล้วปีที่แล้วต้นยังเล็กอยู่
เนี่ยลมแรง อยู่อยู่บนเนินด้วยนะครับ
โดน
ทีนี้ ลมแรงเนี่ยถ้าใบไม่แข็งแรงเนี่ยเขาก็จะเสีย
ไปหมดแล้ว
ครับ
ฉีก แล้วก็ ปรุงอาหารไม่ไม่ได้เพราะเพราะว่าลมแรง ทำให้เสียหายเชื้อราเข้าแต่ทีนี้ใช้อาดีทำให้ทน
มันเด้งรับได้
ทำให้ทนต่อลม
ก็ยังอ่อนไหวทนไม่งั้นก็แตกฉีกหมดแล้วมันใบมันหนา
อืม
ครับ
เนี่ย
แสดงว่ารากลึกมาก สามารถพยุงลำต้นได้สบายนะ
ไปมาเรื่อยเนาะ ไม่งั้นก็โยกเยกไปแล้วเนี่ย
ครับ
อ่า
เพราะอันนี้มันไม่ได้ยกโคกด้วย
อืมลำต้นสะอาดดีไหม
สะอาด
ก็ดีครับ
มันไม่ต้องยกโคกเพราะมันอยู่ที่สูง
อ๋อ เออ
ไม่ถ้าถ้ายกถ้ายกโคกลมแรงๆโคนมันจะโยก
ยกโคก มันเป็นเนินเขา
อ่า
อ่าถ้ายกโคกมันโยกหมดเลยนะครับ
ครับ
อ่า
อยู่ไม่ได้แล้ว
ครับ
ต้องให้รากมันเข้าไปในซอกหินอะไรพวกเนี้ย
ก็เป็นความรู้ของผู้สนใจนะครับถ้าปลูก
เออ
บนโคกอยู่แล้วโคกใหญ่เนี่ย
อ่ะ
บนเนิน
บนเนินเนี่ยเราก็ไม่ต้องยกโคกก็ได้
ครับ
ไม่ต้องยก
เพื่ออะไรแรงปะทะลมจะได้ พื้นเรียบๆเนี่ยจะได้ช่วยยึด
ครับ
ยึดราก
รากเขาเดินเข้าไปเกาะตามหินตามอะไรมันก็สร้างความ
อ่า ไม่
แข็งแรง
แข็งแรงให้
ครับ
ไม่โค่นล้มง่าย นะครับ
เพราะ
ใครเป็นคนซื้อ ควักเงินซื้อ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเนี่ย
ใคร
สองคนเนี่ย
อ่ะ
ใครเป็นคนควัก
เขาเป็นคนสั่งหนูเป็นคนจ่าย
น่าน
อ้าว ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปผลผลิตได้
แล้วใครคนเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นคนตัดเมียเป็นคนเก็บอีก
นู่นเลย ว่าถูกต้องอันนี้คือถูกต้องตามขั้นตอน
ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติ <laughs> ดีใจเนาะเออ
สรุปไหม ตั้งแต่มาจนถึงวันนี้เห็นยังไงบ้างครับ
ได้ มีผม มีความภาคภูมิใจมากเลยที่ว่ามาเห็นแต่ละสวนที่เรามาดูแลกันเนาะ
ครับ
ผมก็มีความภูมิใจว่าเออมันโตวันโตคืนนะมันต้านทานโรคแมลงได้นะผมก็เป็นการที่หาช่วยเหลือเกษตรกรทั่วๆไป ผมไปถึงหมดอะฮะ
ค่ะ
อยากอยากไปดูให้ดูแลให้นะครับปรึกษากันเรื่อยๆครับ
ครับ
อ่าที่นี่คือ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้จักชื่อเลยแต่ก็มาบ่อยนะ
ชื่อสมพงษ์
สมพงษ์
ชื่อเดียวก็คนระยองนั่นเลยที่ที่สวนสมพงษ์ระยอง
อ๋อลุงสมพงษ์ที่บ้านดอนอ่าอันนี้สมพงษ์ที่เขา
เขาชมปง
เขาจำปง
เขาชมพงษ์นะครับ
จันทบุรี
จันทบุรี แล้วก็มาเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ มีอะไรก็ฝาก อ่าถึงท่านผู้ชมนะครับมีความรู้อะไรก็บอกเบอร์โทรเขาก็ได้ครับเผื่อเผื่อเขาก็อยากเออสวนหินนี่เป็นยังไงนะครับมันอ่าส่วนมากคนจะโทรมาคุยด้วยแต่ว่าอย่า จะให้เบอร์แล้วจะรำคาญเขาอีกมัน
เบอร์ เบอร์อาจารย์ดีกว่า <laughs>
เอาเบอร์ <laughs> บางทีเขาก็อ่าเขาไม่ได้รับสายเพราะหนึ่งเขาก็ต้องตัดหญ้านะครับอ่าพ่นยาอะไรประมาณเนี้ยชาวสวนเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้โทรมาที่เบอร์ผมครับศูนย์หกหนึ่งสองเจ็ดแปด เก้าสี่แปดแปดครับมีปัญหาก็ เราก็ช่วยเหลือกันนะครับ
ให้เบอร์อาจารย์ไปเขาโทรหาอาจารย์มั่งป่ะ
อ๋อเขาก็โทรมาเรื่อยอะครับก็ส่วนมากก็โทรมาปรึกษาครับปรึกษากันว่าเออทุเรียนผมใบเหลืองทำยังไงอ่ารดน้ำเท่าไหร่อันอันนั้นพูดยากเหมือนกันรดน้ำเท่าไหร่แต่ว่าใบเหลืองอ่าใส่อะไรมากหรือไม่อะไรไหมแล้วก็คุยกันธรรมดาครับก็ช่วยๆกันไปนะครับก็
อ๋อ
ผมให้ความรู้ท่านท่านก็เอาไปประดิษฐ์ประดอยใช้เองอ่ะคือคือมันจะใช้ตัวเดียวไม่ได้นะครับช่วงช่วงหน้าฝน
ครับ
คุณก็ใช้ยาเคมีบ้างแต่ผสมกับตัวนี้ได้
ค่ะเออ
ครับ
นะครับไม่หักล้างกัน
ยาฆ่าแมลง
ฆ่าแมลงพวกเพลี้ยไฟพวกเพลี้ยจักจั่นอย่างเงี้ยมันมันเป็นเป็นที่ ต้องใช้อ่ะ
ครับ
ในหน้าฝนนะแต่ถ้าแดดดีๆผมว่า
ไม่ต้องใช้
ตัวนี้ เอาอยู่ได้
ตัวนี้อย่างเดียวเอาอยู่
ตัวนี้อย่างเดียวครับถ้าแดดดีๆเขาจะช่วยได้เยอะนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไร เราก็
ให้ ให้เขาเอ่อ พูดถึงผลิตภัณฑ์นิดหนึ่งแนะนำให้เกษตรกร
อ่า ได้
อ่ะแนะนำไม่แนะนำไม่
ชาวสวน รายอื่น
อ่า
เป็นนะ
ลองใช้แล้วก็สร้าง
ใช้อย่างไร
<laughs>
ความมั่นใจว่าควรจะใช้ นะครับเป็นหลักนะครับ
<laughs> ปลอดภัยกับ
อืม
สิ่งแวดล้อมแล้วก็
อาอาอาจารย์แนะนำ <laughs>
<laughs> อ่ะขอบอกว่าเวลาเวลาพ่นแล้วอะ
อืม <laughs> ก็ตัว
ฮะแข็ง
ความ
เองเลย
แรงดี
พอใจ
แนะนำ
ไหม
ความพอใจ
ความพอใจยังไง
เออ
ไม่ต้อง
อ่า
ก็
อายครับไม่ต้อง
ก็
ไม่ต้อง
อายครับ
ดีครับ
อายบอกบอกด้วยใจเลยครับ
อ่าบอกด้วยใจ
เพราะผมใช้มาหนึ่งปีก็ไม่เคยใช้ตัวอื่นครับ
อ่า อ๋อ
ก็ใช้แต่อาร์ดี
ครับ
แล้วก็
ก็จะใช้ไป
นานๆก็มียาฆ่าแมลงบ้าง
ครับ ช่วงจังหวะ ฝนหรือ อ่าภาวะอากาศเนาะ
ครับ
จะผสมยาฆ่าแมลงได้นะครับนะครับใช้ได้จากทุกพืชมีเห็นมีปลูกถั่ว
ครับ
ปลูก
ปลูกถั่วปลูก
ผักสวนครัวด้วย
ครับ
จ้ะ
พ่นแล้วเก็บทานได้เลย
ครับ
จ้ะ
นะครับ พ่นจาก อ่าทุเรียนเสร็จก็ไปพ่นอ่าผักสวนครัว
ผม ผมพ่นทุกทีแล้วครับที่พ่นทุเรียน
เออแล้วถั่วฝักยาวเป็นไงไม่เห็นปลูกถั่วฝักยาวกิน
อ๋อมันมันมันที่
แพง
หนู
ปลูกไว้จานมาไม่ทันมันลงหมดแล้ว
<laughs>
ไม่ทันเนาะไม่
<laughs> ครับ
อาจารย์มาไม่ทันช่วง
เป็นไรยังยังมีมั้ย
ยังมีครับยังมีต้นที่ยังเพิ่งเริ่มออกดอกอยู่
ปลูกถั่ว
อ๋อใช้ได้กับทุกพืชนะครับ
ครับก็
อืม
ครับ
คือ
ปลอดภัย
ที่ที่ให้คุณสมพงษ์ แนะนำแล้วก็อะไรอะ ชักชวนให้เกษตรกรท่านอื่นใช้อะ
อ่า
ก็คือบางที ผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยมันลำบาก
ครับ
ที่ที่จะลงไปไปในตลาดหรือว่าลงไปในสาธารณะเนี่ย
ครับ ครับ
บางทีเขาไม่เชื่อ
ครับ
ก็อยากจะให้เกษตรกรเนี่ยพูด
อา
ว่าเออสักนิดหนึ่งว่าควรจะใช้มันมันมันเห็นผลดีนะอะไรแค่นั้นแหละเออจุดประสงค์ของผมอ่ะ
ครับ
ใช่ไม่มียาฆ่าแมลง
ท่าน อ่า
พ่นปลอดภัย
ใช่ท่านผู้ชมที่
ไม่ต้องปิดปากปิดจมูก
ที่ปลูกทุเรียนอ่ะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วทุเรียนก็ทำเงินให้แก่คนไทยนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ทีนี้ปลูกไปก็ตายไปไม่ค่อยโตมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้
<laughs> เยอะ
เราอ่ะ
เยอะ เยอะ
ไม่ใช่ว่าจะอยากขายผลิตภัณฑ์
<coughs>
เราอยากจะให้เผยแพร่มากที่สุดอย่างน้อยก็เป็นตัวเลือกหนึ่ง อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนี่ก็ปลอดภัยที่สุดละ
ค่ะ
อืม
ก็ไม่มีพิษภัยอะไรใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
เวลาฉีดก็ปลอดปลอดภัย
ไม่มีครับ เวลาฉีดสบายไม่ต้องปิดหน้าปิดตาครับ
สบาย
สุขภาพเราดีด้วยก็ไม่ต้องไปหาหมอหาอะไรหลังจากฉีดอ่ะ
ครับ ปลอดภัยต่อร่างกาย
อ่าก็ทำให้ทุเรียนอ่าอะไรโตดีแล้วก็สุขภาพดี
โต โตดีต่อเนื่อง
ค่ะ
อ่าต่อเนื่อง
อืม
ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่หมดฤทธิ์ปุ๋ยหมดฤทธิ์ยาก็จะเหลืองแล้วก็ต้องมาเติมปุ๋ยแบบนั้นไม่มีละ
ครับ
ไม่มี
หลังจากฉีดตัวนี้สม่ำเสมอทุกเจ็ดวันก็เขียวตลอด
ใบเขียวตลอดครับ
เหมือนเหมือนเหมือนวิ่งทนเนาะ
อืม
ครับ
เหมือนวิ่งระยะยาวไปเรื่อยๆไม่มีหยุดนะ
ก็ลดโรคแมลงได้อีกเยอะนะครับ
อ่า ก็ ท่านผู้ชมทุกท่านก็
เออ อา
เราก็ฝากอ่า อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเนี่ยให้เผยแพร่แล้วก็แนะนำกันบอกต่อๆกันไปเยอะๆคนไทยจะได้มีอะไรสินค้า
ค่ะ
ทำให้ประเทศเราอะมีเงินเข้ามาในประเทศเยอะๆนะครับ
ประหยัดต้นทุนด้วย
ประหยัด
ครับ
เออแล้ว
ต้นทุน
แล้วก็ไม่ไม่เปลืองเงินเพราะว่า
เออ ใช่
จ่าย
ประหยัด
ใช้น้อย
จ่ายไปเท่าไหร่ครับเนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่เจอเขาเนี่ย
โอ้โฮ
จะจ่ายไปเท่าไหร่ครับ
ปีหนึ่งไม่เท่าไรเลยเนี่ยเนาะ
ได้สวนสิบเจ็ดไร่มาขนาดนี้
โอ้โฮ <chuckles>
ปีหนึ่งผมยังซื้อมา
ครับ
ทั้งหมดประมาณสี่ลังได้มั้ง
สี่ลัง
ครับ
สิบเจ็ดไร่ประมาณสี่ลังนะครับ
ครับ
ก็ถือว่า
ไม่
แพงไหมครับเพิ่มต้นทุนสร้างความไอ้นี่ไหม
ไม่แพงครับ เพราะมันใช้น้อยครับ
ใช้น้อย
ครับ
อ้าว แล้ว
ข้อดีคือใช้น้อย
แล้วใส่ไปตอนแรก ๆใส่น้ำไป
ครับ
น้ำไม่เปลี่ยนสีไม่ตกใจ
ไม่เปลี่ยนครับ ไม่มีกลิ่นไม่มีสี
อ่า
<laughs> ใสเหมือนเดิมเออ
ครับ
แล้วทำไมถึงเชื่อ
เออ
ทำไมถึงกล้าซื้อและฉีด
เออ
ก็ผมดูจากในคลิปก็เห็นเขาใช้กันก็แลดีนะครับ
มั่นใจ
ครับ
ว่าเกษตร
ศึกษามาว่างั้นเถอะ
เกษตรกรทั่วไปคงจะไม่หลอก
อืม
เพราะนี่ผมก็ใช้มาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้ว
ครับ
ก็ได้ผลดีครับ
ครับ
ก็มั่นใจตลอดแล้วนะคราวนี้
อืม
ครับ
ที่เปลี่ยน
อืม
<chuckles>
เยี่ยมเยี่ยม
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากเนาะขอบคุณ
อา
ครับผม
มากเลย
อา
ครับ
นะครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ
อา ขอบคุณครับผม
ม
ครับ
ี
ครับ
อะไรมีการยืนยันมีการแนะนำให้คนอื่นได้ใช้กัน
<chuckles>
ค่ะ
ครับ
ครับ
อยากจะให้ใช้กันทั่วประเทศนั่นแหละตัวนี้นะอ่า
ใช้ดีปลอดภัย
ปีหน้าก็ตกลูกแล้ว
อ่าจะจะได้มีสวนทุเรียน
ค่ะ
<chuckles>
เหมือนเหมือนกัน
ครับ
นะ ยิ่งเยอะมากเท่าไหร่ก็เงินก็เข้าประเทศมากเท่านั้น
สองปีกว่า
แล้วก็ครัวเรือนก็สุขสบายมั่นคง
สองปีสามเดือน
สองปีสามเดือนก็ถึงสี่เม็ดก็ประสบความสำเร็จนะครับ
นะครับ ดูมุมนู้น
ก็ดูเองครับ
ดูมุมนู้น
มุมมุมนู้นสวยไหมผม
ดึง ดึงภาพได้ไหม
อ่า อ้าว
พี่สมพงษ์พูดไม่ค่อยเก่งเลยนะ <laughs> แต่ทำเก่งใช่ไหม
ไม่ค่อยเก่ง พูดพูดไม่ค่อยเก่ง
ฟัน ฉีดเก่ง
ไม่ไม่เคยเป็นโค้ชก
หน่อย
ค่ะ
นิดหน่อย
มาดามน้อย มาดามน้อย
นู่นของน้องชายนู่นนั่นปลูกพร้อมกันนั่น
เออ
นี่ก็ปลูกก่อนสองเดือน
อ๋อแล้วเขาใช้ไหม
ไม่ใช่
ไหนอันไหน
นู่นของน้องชายที่พ่นยาขยะ
อ๋อเขาเริ่มใช้แล้วไม่ใช่เหรอที่เอาไป
อันนั้นพี่ชาย
อันนั้นของพี่ชาย
นู่นนะครับ สวนสวนสวนนู้นอ่ะ
ครับครับ
ไม่ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ
อันไงเออ
จะดูไม่ค่อยโต
ปลูกปลูก
ผมเห็น
เท่าไหร่
ก่อนใช่ไหม
ไอ้นั่นเหมือนกันผมไม่มีเวลา
ค่ะปลูกก่อนสองเดือน
ปลูกก่อนสองเดือนนะครับ
ตอบคอมเมนต์เลย
มุมมุมนู้นนะครับ
อ่า
แล้วก็
เห็นมา
แปลงนี้ปลูกที่หลังสองเดือนก็
ไทยไม่ใช่เหรอครับ
มีความแตกต่างกันเยอะเลย
แตกต่างเยอะมาก
อ่ามี เรียกว่า พี่กับน้องหรือว่า
พี่ไอ้นั่น
อ๋
พี่ชายใช่ไหมคะ
น้องชายน้องชาย
อ
เอ่อ
อ๋อค่ะ
น้องชายส่วนน้องชายไม่ใช่
แตกต่างกันมากเลยนะคะดร
อืม เออพุ่มเขาจะเล็กนะ
ค่ะพุ่มเล็ก
อืม
พุ่มเขาจะเล็กกว่าแต่อันนี้จะดูเป็นทรง
เออเป็นเป็นพุ่มละ
ค่ะเป็นพุ่มแล้ว
เป็นพุ่ม
ค่ะ
จะจะจะต้นใหญ่ละ อันนั้นยังยังเป็นกระจุกกระจุก
กระจุกหน่อยๆเนาะดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
อืมอืม อืมโอเค
อันนี้ก็คงจะเสมอกัน
แตกต่างแตกต่าง แตกต่างมาก
นี่ตัวนี้ในใบเหลือง
น้ำ
ขาดน้ำหรือเปล่า
ครับ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา